สวัสดีครับผม ผมต่อนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาดูจอยกัน เป็นจอยไร้สายครับ ใช้สำหรับ Nintendo Switch อันที่ผมสั่งมาจากจีนนะครับ กว่าจะมาถึงโคตรนานเลย แล้วดูสภาพที่มันมา มันใส่ถุงมาครับ ไม่ได้ไปแพ็คแบบเป็นกล่องมา กล่องมันเลยยับแบบเนี้ย เดี๋ยวดูดิ ข้างในได้อะไรมาบ้าง ก็จะมีคู่มือครับ ภาษาจีน ภาษาอังกฤษ ครับก็มีสายชาร์จของมัน จะเป็น Type C ยังไม่ลองเลยนะ ดีนะจอยไม่พัง ปุ่มมันก็แน่นๆดูนะ ไม่ได้ กองแข็งอะไร อ่ะเดี๋ยวเรามาเชื่อมต่อกันครับ อ้าวมา มาครับเดี๋ยวมาจับคู่กัน เข้าที่ controller จิ้มเข้าไป แล้วก็กดที่ อะไรเนี่ย ชาร์จ ชาร์จ give order มั้ง แล้วก็ กดที่จอยครับ ตุ่ม H หนึ่งที แล้วรอจับคู่ก่อน มาแล้วครับ จอยของเรา ตอนนี้มันจับคู่แล้ว แล้วกดตุ่ม A ครับ เรียบร้อย ตอนนี้ก็จับคู่เรียบร้อยแล้ว กด B ออกไป นี่ครับ แจ๋ว เดี๋ยวจะลองดูครับว่ามันจะปลุกเครื่องได้หรือเปล่า ผมจะกด เป็นโหมด Sleep นะครับ อ่า ตอนนี้ Sleep แล้ว เดี๋ยวจะลองใช้จอย อันนี้ กดตุ่ม H จะติดหรือเปล่า อ่า ปลุกเครื่องได้ด้วยครับ แจ๋วเลย เดี๋ยวจะลอง เล่นเกมแล้วเปิดสั่นดู ลอง demo เกมดีกว่า เอ่อ เปิดสั่น อินเทอร์เน็ต control ไหนเนี่ย นี่ control นี่ครับ เปลี่ยนเป็นสั่น สั่นละ อู้ สะเทือนอยู่ ภาคหกเลยครับ เปิดเสียงก่อน เพิ่มอรรถรส ดูที่มันจะสั่นแรงหรือเปล่า แบตจะหมดป่ะไม่รู้เนี่ย แล้วแบตเต็มแบตไม่เต็มมันดูยังไง เดี๋ยวต้องลองดูคู่มือมันก่อน น่าจะมีบอก อันนี้เป็น demo นะครับ demo เกม Resident Evil หก เล่นง่ายขึ้นเยอะนะผมว่า
Another round.
ใช้ฟังก์ชันได้ เหมือนจอยคอนเลยครับ เหมือนจอยแท้
Hard to find a good steak around here. Not like back home.
คุยอะไรกันวะเนี่ย ข้ามได้ไหมเนี่ย
Fill her up.
You've had enough.
Listen, sweetheart. I can't keep running away. I have to face the truth. Accept responsibility.
โอ้
That's the only way I'll ever remember.
จะได้เล่นเมื่อไหร่วะเนี่ย
The only way I'll get my life back.
H Q to Alpha Team. No change to your mission. Suppress the bioterror outbreak while proceeding to Point Ace of Spades.
Roger that. Preparing to drop on the Eight of Clubs. We'll make our way to the Ace of Spades and find those U N workers.
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่มันสั่นด้วยปะเนี่ย อ๋อ จอยคอนไม่สั่น <laughs> ผมนึกว่าที่จอมันสั่นด้วย สั่นแค่นี้ อุ้ยมันอยู่นะ แจ๋วเลยอะ ใช้ได้อยู่ครับ โอเคอยู่ ถูกด้วยเนี่ย สามร้อยกว่าบาทเอง ไม่ถึงสี่ร้อย แต่ช้าหน่อยนะครับ รอโคตรนานเลย เกือบเดือน แล้วก็แพ็คมาไม่ค่อยดีด้วย ก็เสี่ยงของพังเหมือนกันเนี่ย แต่ก็โอเคเลยครับ โอเคอยู่นะ ถือว่าบังคับได้ดีอยู่ ใช้ได้ทุกปุ่ม เหมือนจอยแท้ อันนี้ Resident Evil หก นะครับ ภาพก็สวยอยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะมี frame rate ตกหรือเปล่า ถ้าไปเจอแบบฉากใหญ่ๆครับ
Echo to H Q. We've encountered hostiles at Diamond three. Moving in to engage.
เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับ
H Q copy.
ลุงนี้สั่งมาซะต้องนานละ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้สำหรับการ รีวิวจอยแล้วกัน
Follow my lead.
รีวิวจอยไร้สาย เชื่อมต่อกับ Nintendo Switch เชื่อมต่อง่ายครับ ตามคลิปเลย ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ ไปคลิปหน้า
Bravo to H Q. We're currently engaged with hostiles at the Four Bars. It's not looking good. Requesting immediate backup.